วันนี้มาเที่ยวลำพูน <coughs> ตามป้ายเขาเขียนว่าอะไรนะ Terracotta Garden ลำพูนนะครับ The Terracotta Garden ชอบต้นไม้อันนี้เลยนะครับ เหมือนหัวม้าเลย เดินเข้ามาเจอเลยอันแรก ทรงทรงแปลกดี ทรงสวยดี ต้นไม้ อ่า แต่ชื่อ ชื่อที่ผมมานี่คือบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นนะ เดี๋ยวนะ สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่นนะมาดูป้ายก่อน นี่ ที่ผมมาคือชื่อนี้เลยนะครับ สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่น เปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็น นี่เบอร์โทร เป็นสระน้ำใหญ่ๆ เป็นบึงใช้คำว่าบึงดีกว่าใหญ่มาก อ่า <coughs> เพิ่งมาครั้งแรก โหกว้างน่าดูเลยนะเนี่ย อยู่ที่ลำพูนนะครับ <coughs> ไม่ไกลจากโรงพยาบาลลำพูนเท่าไหร่ ประมาณสักหกเจ็ดโล ประมาณนะ อ่าอยู่แถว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 หนองตองอ่ะผม ผมไม่รู้ว่าหนองตองเขตเชียงใหม่หรือเขตลำพูนมันเป็นเขตติดต่อกันครับ
ยังไงพี่ อารยธรรมเมืองเก่า
เนาะเข้ามาเหมือนเป็น พ่อเลี้ยงหมื่นพ่อเลี้ยงหมื่นคำว่าพ่อเลี้ยงก็คือเหมือนกับพวกเศรษฐีอ่ะ มีเจดีย์ เป็นของตัวเอง โอ้โห อลังการมาก เออเมื่อกี้ตอนที่ขับรถผ่านเข้ามา
เหมือนว่าลงอีทน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ
เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาเผาเองอ่ะ
น่าน่าจะอยู่ตรงอาคารนั่นแหละ
เออที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ เหมือนเหมือนจะเหมือนอันนี้นี่นี่ สวนไม้ไทยพ่อเลี้ยงหมื่นนะครับ พ่อเลี้ยงก็คือเศรษฐีเอาง่ายๆ ถ้าเป็นแปลแปลแบบง่ายๆนะภาษาภาคกลาง มีอะไรดูบ้าง ที่เรารู้ว่ามีเจดีย์ เจดีย์นี้ทำคล้ายๆกับของ คล้ายๆกับวัดจามเทวีเลยเนาะ คล้ายๆนะ
เอาไว้จากงานลอยกระทง
ปะว่าเดี๋ยวเรา ปะงั้นเราลองซ้ายมือกันเลยบอ
ร้านก็อยู่นี่ ร้านอยู่ร้าน
อ่ะปะงั้นเราลองเดินสำรวจรอบๆก่อน อันนี้ ทำลายขึ้นมาเองนะง่ายๆเลย ดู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  อ๋อเนี่ยที่เราเห็นป้ายเมื่อกี้ป้ายร้าน
นั่นเป็นร้านกาแฟ
อ่า ข้างในเป็นร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะสำรวจบริเวณรอบๆก่อนเดี๋ยวเราจะมา ร้านกาแฟทีหลัง ไปเอาลองไปเที่ยวไปไหว้ที่นู่นก่อนไหม ไหว้ที่องค์พระธาตุก่อนไหม
เว็บไซต์อ่ะ
ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ไป
เหมือนทั้งเขมรเนาะ
แม่นครับ น่าจะเป็นขอมครับ อารยธรรมขอมโบราณ
นกไอ้ที่ ที่ไม่สวยก็ที่ก่อนตะปูห้อนเนี่ย
อ๋อเอออันนั้น
บ่อน้ำพุร้อนแม่แม่ขจาน
เออเออเออ
อ้าว
นี่นี่เนาะ
อ้าวอันนี้เป็นเป็นแพเหรอเนี่ย เวลาเดินรู้สึกเหมือนอยู่บนสะพานไม้ไผ่ยวบยาบยวบยาบ ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นสะพานไม้ไผ่
มันเดินบนแพ
มีส่งน้ำพระธาตุด้วย อ่าเป็นเจดีย์ โอ้ยมีรังผึ้งเบลอเลยเป็นเจดีย์ที่ทำจากเครื่องปั้น จากดินเผาจากดินเผา ไม่มีข้อมูลนะครับผมไม่มีข้อมูล แต่ดูด้วยสายตานะครับ น่าจะทำจากดินเผา อ่าเป็นทรงสี่เหลี่ยม เจดีย์เหลี่ยมอ่ะ เออนึกถึงเจดีย์เหลี่ยมที่วัดเจดีย์เหลี่ยม ของเชียงใหม่เลย อ่าคล้ายๆ ผสมผสานอะ จะว่าเหมือน เขาเรียกอะไรจะมีช่องเว้าเข้าไปสี่ด้านจะเหมือน อ่า วัดวัดวัดเจดีย์หลวง อ๋อเนี่ยนะเวลาเขายกขึ้น คือ เขาเรียกอะไรทำโครงเหล็กขึ้นมาครอบ แล้วก็ยกขึ้นแต่อันนี้ เอาไว้สำหรับยกหรือบูรณะเนี่ย ไม่มั่นใจ แต่เป็นดินเผานะครับดูจากแล้วจากเนื้อดินแล้วเป็นดินเผา ก็ พื้นที่กว้างมาก กว้างสุดคำบรรยายเลย แล้วก็สระน้ำก็จะ น่าจะมาถึงแค่ตรงนี้มั้งสระน้ำ แต่ดูแล้วเป็นดินเผาหมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นดินเขาเรียกอะไรดินแดงๆอ่ะเหมือนอิฐแดงเลย
เล็ก
ก็ มาเที่ยวคาเฟ่มาเที่ยวร้านกาแฟก็มีศิลปะแบบนี้ให้ดูก็ถือว่าแปลกดีนะโอเค อีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ก็ขึ้นมาแล้วก็เดินรอบได้เลยนะครับ เป็นดินเผานะครับ มีอยู่สี่ด้าน อ่า เราเดินได้เลยครับนี่ทางเดินทางเดิน ทางเดินดีนะครับ ทางเดินดีอยู่ อ่าสวนนี้กว้างกว้างจริงๆยอมรับเร็วกว้างจริงๆก็โอเคหลังจากที่เราเดินสำรวจ อ่า ป่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟ ก็ ไม่เคยมานะ เราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ ปากประตูร้านกาแฟเลย ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาด ขอโทษด้วยเนอะเพราะว่า ไม่มีข้อมูลอะไรเลยอู้ใช้ได้ใช้ได้ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยมประมาณสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลมาตรฐานนะ ก็ ถ้าสนามฟุตบอลมาตรฐาน ประเมินด้วยสายตาน่าจะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยเมตรรอบๆรอบๆเส้นไอ้รอบๆวงกลมนะ ตัวนี้นี่ตัวร้าน อันนี้ตัวร้านแล้วก็ ให้ดูข้อมูลก่อน เขาทำเหมือน จะว่าวัดเหรอไม่ใช่วัดดิ ทำเหมือนปราสาทหินพิมายอ่ะ ผมผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะแต่ว่าผมเอาตามความเข้าใจผมเนาะ แล้วก็กำแพงเหมือนกำแพงวัดเลยนะ แต่สวยสวย แล้วก็โทนสีเป็นสีดินดินเผานะครับเป็นสีดินเผาสีเดียวกับหลังคาเลยดูดิ ทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่รอบๆร่มเย็นมากเลยนะครับเป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลย ไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเราถึงเพิ่งจะมาที่นี่ เอาใช้ได้ใช้ได้ ก่อนจะเข้าไปในตัวร้านผมขอดูบริเวณรอบๆก่อน ให้นั่งให้ให้ดูให้ดูบริเวณที่เขานั่งกัน โอ้สวยสวย โหถ้าต่างชาตินี่ชอบมากแน่อะไรอย่างเงี้ย คนไทยก็ชอบนะครับบอกเลยผมส่วนตัวผมชอบ ก็มีมีที่นั่งอีกโซนหนึ่งก็คือโซนนี้ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยมีน้ำตก อ่าเป็นน้ำพุเป็นน้ำตกอ่าทำขึ้นมานะครับ ก็รอบๆตรงนู้นน่าจะเป็นฤาษีดัดตน <coughs> น่าจะเป็นฤาษีดัดตน อ่า เดินไปดูตรงนู้นหน่อยไหม ผมเห็นมันมีน้ำอ่ะแล้วก็เสียงของน้ำวิ่งมาถึงตรงนี้เลยนะครับเสียงของน้ำนะครับ ก็ช่วยเรื่องบรรยากาศ เรื่องความเย็นนะครับ เสียงของน้ำตกมีผลกับ อารมณ์ของคนเยอะนะครับ อ่าอันนี้เข้าปาก น่าจะเป็นยักษ์เนาะมีเขี้ยว โอ้ ไอเดีย ปีวัวปีฉลู อ่า น่าจะเป็น พราหมณ์หรือเปล่าเพราะพราหมณ์เขา เขาเขาศรัทธาวัวเนาะ ให้ความเคารพวัว นั่งเล่นแถวนี้ก็โอเคนะครับบรรยากาศได้เลยนะครับเย็นดีนะครับ ก็อ่ะให้ดูบริเวณรอบๆอีกรอบนึง มีเถาวัลย์เลื้อยรัด รูปปั้นด้วยนะมา มาแล้วต้องเดินให้คุ้ม ไปให้ทั่ว อ่าเผื่อคนที่ดูแล้วจะได้ตัดสินใจว่าเอ้ยเวลามาเที่ยวจริงอยากจะเดินมาดูไหม อันนี้น่าจะตั้งใจนะครับ ก็คือใช้เถาวัลย์ รัดตัวรูปปั้นไว้เลยก็ แนวดีแนวดีถือว่าไอเดียดีนะ ที่จอดรถกว้างมากเลยนะครับที่นี่บอกเลยจอดใต้ต้นไม้ด้วย ตรงไหนร่มจอดตรงนั้นเลยครับมีที่จอดเยอะอันนี้น่าจะเป็นพระพิฆเนศ อ่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นฤาษีดัดตน โอ้ร้านนี้นี่สวยเลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนต่างชาตินะครับ พามาเถอะ ยังไงก็ชอบแน่เจอศิลปะของไทยๆเข้าไปแบบนี้ ยังไม่เห็นตัวร้านนะครับยังไม่ได้เดินเข้าไปดูข้างใน หญ้าก็เขียวร่มไม้ก็เยอะ ใช้ได้เลย กำแพงกำแพงยังสวยเลย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ร่มรื่นดีนะครับร่มรื่นร่มเย็นดี อืม ดูดิเขียวชอุ่มชุ่มสบายตาเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปที่ตัวร้านแล้วก็ ไปสั่ง เครื่องดื่มหน่อยวันนี้กินข้าวกันมาแล้ว เราน่าจะสั่งแค่เครื่องดื่ม ดูดิ ใช้ได้เลย สำหรับที่นี่นะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆตรงไหนสวยก็ถ่ายนะครับตรงไหนไม่สวยก็ถ่ายนะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดมาแล้ว ผมเห็นแบบไหน คนที่ดูคลิปก็จะได้เห็นแบบนั้นนะครับ ไปข้างในมีอะไรกินบ้าง บอลก็สวยดิบอนไซ บรรยากาศ สังเกตดูจะมีวัวอยู่หลายหลายจุดเลยนะ ไป
หาใครไม่เจอเลย รู้ชื่อละ
มีมะม่วงน้ำปลาหวานชุดละห้าสิบบาท มีให้เราชิมด้วยลงชื่อหามาตรการโควิดนะครับ อันนี้ภายในร้านครับ บรรยากาศดีนะครับมองออกไปนอกตัวร้านก็ได้นะครับเป็นกระจกใส ร้านสวยร้านสวย เนี่ยครับบรรยากาศ อันนี้ให้ดูภายในร้านก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูนอกร้าน กิ๊บเก๋กิ๊บเก๋ บรรยากาศนี่น้องๆวัดเนี่ยนะครับมุมนี้ก็คล้ายๆวัดเลยนะแต่สวยนะสวยมากเป็น อ๋อ อ่ะมีมีของกินมีอะไรบ้างให้ดูเมนูหน่อยให้ดูราคาอาหารหน่อย ให้ดูราคาอาหารนิดนึง อันนี้เครื่องดื่มเนาะอันนี้อาหาร อ่าซี่โครงร้อยสามร้อยแปดสิบ โอเคให้ดูเป็นไกด์ไลน์ก่อน ข้าวซอยไก่เก้าสิบห้าบาท ผัดไทย โอเคไปดูข้างนอกกันต่อ มองทะลุประตูไปดิ บรรยากาศดีมาก ใช้ได้เลย มุมมุมมุมนู้น ต้องนำเสนอละเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเดินไปดูมุมนู้นอีกหน่อย ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับที่นี่ สวนไม้ไทย พ่อเลี้ยงหมื่น ลำพูนนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ จากตรงนี้ จากตรงนี้ไปโรงพยาบาลลำพูนไม่ไกลนะครับ สวยๆใช้ได้เลยบรรยากาศดีด้วย ก็ ถ้าเรานั่งด้านนอก ก็ อากาศไม่ร้อนนะครับ ต้นไม้ใหญ่เขาเยอะ ต้นไม้ใหญ่เขาเยอะ อากาศดี แต่ถ้าเกิด ใครไม่ชอบนั่งด้านนอกก็ ด้านในจะเป็นห้องปรับอากาศเนาะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่แนะนำเลยครับที่นี่อันนี้บอกเลยว่าชอบ สวยมาก บรรยากาศดีมากโอ้โหมาลำพูนตั้งหลายครั้งแล้วผมไปที่ไหนมาเนี่ยทำไมผมเพิ่งจะมารู้จักร้านนี้ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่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 ดูต้นไม้ดูต้นไม้เขาดิ เป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลยอ่ะ เป็นต้นไม้เก่านะหมายถึงว่าปลูกมานานแล้วอ่ะดู ไอ้ต้นนี้ผมเคยกินด้วยเนี่ย เขาเรียกลูกอะไรเนี่ยเอาไปนึ่งอ่ะ เนี่ย ผมไปกินที่ไหนนะกินที่น่านเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมน่าจะอันเดียวกันอ่ะผมไปกินที่น่านอ่ะ ที่สองมานึ่งอ่ะ ข้างในเป็นสีเหลือง ดูดูความร่มรื่นของเขายอมเลย โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้วันหยุดเนาะคนเข้ามากันเรื่อยๆ ไปจบที่หน้าร้านสวยๆหน่อย ประตูจะตรงกันกับทางขึ้นเจดีย์นู่นเลยนะ
มือค่อยนิ่ง มือค่อยนิ่งมาก มือค่อยนิ่งมาก